สวัสดีครับ เรามาพบกับ แปดสิบ ข้อที่ควรมี ถ้าอยาก Happy เรื่องการเงินนะครับ ก็เป็น อี พี ที่สองนะฮะ อี พี แรกเราก็พูดกันไปแล้วนะฮะที่ อ่า ยี่สิบ ข้อนะฮะ ยี่สิบ ข้อนะฮะ ก็มีจัดการเงินให้พอใช้ เตรียมพร้อมเผื่อฉุกเฉิน จัดการเงินเพื่อเป้าหมายในชีวิต แล้วก็จัดการเงินแบบ คนที่มีครอบครัวหรือมีชีวิตคู่คือมีแฟน นะครับทีนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดอีก ยี่สิบ ข้อนะฮะ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สี่ข้อนี้นะฮะ สำหรับคนที่นะฮะ โสดนะ เขาบอกว่าเตรียมตัวโสดสบายนะครับ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด คือ คุณต้องไม่ชะล่าใจว่าไม่มีภาระ นะ คุณต้องลุยและวางแผนการเงินและลงมือทำทันทีเช่นเดียวกันนะ ถึงคุณจะโสดก็ตาม ไม่มีภาระก็ตามนะครับ ข้อที่ ยี่สิบสองอยู่คนเดียวไม่เหงา ถ้าเรามีเงินออมเพื่อท่องเที่ยว อ่ะ ก็ ถ้าจะเหงาเหงาก็ไปเที่ยว ไปกิน ไปดื่ม ก็ควรจะต้องแบ่งเงินไว้เพื่อการออม เพื่อการท่องเที่ยวนะ ออมเพื่อการท่องเที่ยวนะ ก็อาจจะเป็น ไม่ใช่ว่า เงินออมทั้งหมด เที่ยวหมด ไม่ใช่นะ ต้องออมเพื่อการท่องเที่ยวนี่ก็แบ่งกอง แบ่งกองไว้นะครับ ข้อที่ ยี่สิบสาม บอกว่า อนาคตไม่แน่นอน เก็บเงินก้อนไว้เผื่อแต่งงาน หรือดูแลตัวเองตอนแก่นะครับก็ตอนนี้โสด แต่ว่าอนาคตอาจจะมีครอบครัวก็ได้นะ เก็บเงินไว้นะ หรือว่าเก็บเงินไว้อยู่คนเดียวก็เอาไว้ดูแลตัวเองตอนแก่นะครับ ข้อที่ ยี่สิบสี่ บอกว่าไม่โอนเงินให้ใครจนหมดตัว แม้จะหลงรักเขาจนหมดใจ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ อาจจะเตือน เออ สาวสูงวัยที่ไปจีบเจอหนุ่มๆมาจีบหรือเอ่อผู้ชายที่อาจจะไม่ใช่ที่เรียกว่าชายแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แบบว่ามักจะเปย์นะ เขาเรียกว่าสายเปย์นะ อันนี้ก็อย่าไปเปย์อะไรจนหมดตัวนะฮะ เดี๋ยวเพราะว่าคุณรักเขาจนหมดใจนี้ไม่ได้นะฮะ ต้องยับยั้งชั่งใจนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือสี่หัวข้อสำหรับเตรียมตัวโสดสบายนะครับ ทีนี้มาดูอีกทั้งหมด หก หัวข้อนะฮะ สำหรับ เตรียมตัวเกษียณ อ่านะ มีอะไรบ้างนะครับ บอกว่าอย่างนี้ ยี่ข้อที่ ยี่สิบห้า นะ วางแผนเกษียณตั้งแต่เริ่มทำงาน ปลายทางมีเงินพอใช้ไม่ต้องพึ่งใคร อ่า นะครับ ข้อที่ ยี่สิบหก คำนวณเงินว่านะ ควร คุณควรจะมีเท่าไหร่ คือเอาค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับ คูณ สิบสอง นะ คูณจำนวนปีที่คิด คิดว่าคาดจะ คาดว่าคุณจะตาย <laughs> หลัง หลังเกษียณ คืออย่างนี้ วิธีการคำนวณก็คือเขาบอกว่าสมมติ คุณคุณจะเกษียณอายุตอนอายุหกสิบ คุณดูว่าค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยต่อเดือนเท่าไหร่ สมมุติว่าค่าใช้จ่ายคุณต่อเดือนเดือนละ ห้าหมื่น บาทละกันอ่ะ ห้าหมื่น บาทนะ ค่าใช้จ่ายนะถือว่าเยอะนะ ห้าหมื่น บาทเขาบอกว่าให้คำนวณอย่างนี้ค่าใช้จ่ายสุดท้ายตอนอายุหกสิบอ่ะ ห้าหมื่น บาท แล้วก็เอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณเข้าไป เพราะว่าเขาบอกว่าพอหลังเกษียณเนี่ยคุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายลดลงอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณไม่ต้องไปเจอใครไม่ต้องอะไรคุณอยู่บ้านนิ่งๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนก่อนเกษียณอายุยังทำงานอยู่เนี่ยค่าใช้จ่ายห้า ห้าหมื่น บาทพอพอเกษียณอายุแล้วคุณควรจะมีค่าใช้จ่ายไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามหมื่นห้าพัน นะอ่ะโอเคคุณก็เอาตั้งละคุณจะมีค่าใช้จ่ายหลังเกษียณเดือนละ สามหมื่นห้าพัน คูณเข้าไปเลยนะฮะสิบสองก็คือหนึ่งปี ได้เงินเท่าไหร่ล่ะก็ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ สี่แสน ต่อเดือน นะแล้วคุณคิดว่าคุณจะตายตอนอายุเท่าไหร่ตอนนี้อายุหกสิบตายอายุแปดสิบวะอีกยี่สิบปี อีกยี่สิบปีคุณก็ต้องมีเงินแปดล้าน นะหลังหลังจากที่ได้ยินแล้วกูจะกูจะกูกูจะตายกูจะกูจะเรียกว่ากูจะเงินหมดก่อนตายไหมเนี่ยนะนี่คือวิธีการคำนวณนะก็คือเอาจำนวน รายได้ไม่ใช่สิค่าใช้จ่ายต่อเดือนหลังก่อนเกษียณ คูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคุณไม่ควรใช้จ่ายเกินนี้นะแล้วก็คูณสิบสองเข้าไปแล้วก็คูณจำนวนปีที่คุณคิดว่าคุณจะตาย <laughs> นะตั้งแต่อายุหกสิบไปถึงคิดว่าคุณจะตายเนี่ยนะคูณเข้าไปได้จำนวนเงินเท่าไหร่นั่นแหละคุณต้องเก็บเงินให้ได้ตอนนี้อายุเท่าไหร่ลองคำนวณดูจะเก็บทันหรือเปล่า นะครับข้อที่ยี่สิบเอ็ด เช็คเงินออมเพื่อเกษียณที่มีอยู่จะได้รู้ว่าต้องเก็บเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ที่ผมคำนวณให้ฟังไปแล้ว ข้อที่ยี่สิบแปดเพิ่มเงินออมและลงทุนเพื่อเกษียณตามรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอ่ะคุณมีรายได้มากขึ้นคุณก็ต้องเก็บเงินมากขึ้นอายุสี่สิบเงินเดือนเท่านี้ก็เก็บเท่านี้อายุห้าสิบเงินเดือนเท่านี้ก็เก็บมากขึ้นอายุห้าสิบห้าเก็บมากขึ้นอายุใกล้ๆหกสิบก็เก็บมากขึ้น ต้องเก็บมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ข้อที่ยี่สิบเก้าทบทวนและปรับปรุงแผนเป็นประจำเพื่อทำให้ได้ตามเป้าหมาย คำนวณดูดีๆเฮ้ย มันไม่ได้เว้ยมันไม่น่าจะได้ต้องปรับปรับนู่นปรับนี่ปรับแผนไปเรื่อยๆนะครับ ข้อที่สามสิบเตรียมเงินก้อนเผื่อค่าใช้จ่ายที่มาไม่บ่อย แต่เยอะ ค่าใช้จ่ายที่มาไม่บ่อยแต่เยอะก็อาจจะเป็น ซ่อมบ้านอ่านี่กรณีที่มีบ้านของตัวเองนะไม่ได้เช่าแต่บางคนอาจจะไปเช่าเลยก็ได้นะแบบตัดปัญหาไปเป็นค่าเช่าไปนะหรือว่าซ่อมรถอ่านะครับอันนี้ก็คือผู้คุณก็ต้องเตรียมเงินก้อนเผื่อค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ ที่ไม่ได้มาบ่อยอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเจ็บป่วย นะครับนี่คือข้อที่สามสิบคือเตรียมตัวเกษียณ นะครับ อ่าอีกอีกหัวหนึ่งหัวข้อนะฮะคือ จัดการเงินเมื่อเกษียณนะฮะอันนี้มีทั้งหมดห้าหัวข้อนะครับไปเริ่มกันเลยข้อที่สามสิบเอ็ด ตรวจสอบแหล่งรายได้หลังเกษียณเพื่อให้รู้รายรับที่แน่นอนอืม คุณดูเลยว่าคุณมีรายได้หลังเกษียณอะไรบ้างอย่างผมเนี่ยถ้าผมยังทำช่อง YouTube ไปจนกว่าผมเกษียณนี่โอ้อีกสิบกว่าปีนะ เออ อีกสิบกว่าปีนะเออ แล้วแล้วผมจะมีรายได้จาก YouTube คือค่าโฆษณา อะไรบ้างเออนะก็ต้องคำนวณดูว่าถึงตอนนั้นเนี่ยกูจะได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่วะกูจะนู่นนี่กูจะมีรายได้จากอะไรหลังเกษียณต้องคุณต้องคุณต้องชัวร์นะว่าคุณจะมีแหล่งรายได้หลังเกษียณมีหรือเปล่า ถ้าไม่มี อันนี้คุณก็ต้องไป ไปหาเอาเองแล้วกันแต่ถ้าหายังไงก็ไม่รู้จะมีรายได้ไงไปคิดเอาเองแล้วกันนะคุณต้องตรวจสอบแหล่งรายได้หลังเกษียณ เพื่อให้รู้รายรับที่แน่นอนอืม ข้อที่สามสิบสองควบคุมรายจ่ายทุกรายการด้วยการจดบันทึกการใช้จ่ายนะต้องจดบันทึกรายรับรายจ่ายเอาแบบว่าให้เป๊ะๆเลยนะครับข้อสามสิบสามแบ่งเงินสำหรับใช้จ่ายไว้ในบัญชีออมทรัพย์ ข้อสามสิบสี่กระจายการลงทุนโดยคำนึงถึงสภาพคล่องและความเสี่ยงเพื่อให้มีเงินใช้เมื่อต้องการนะก็คือลงทุนแต่อย่าลงทุนแบบบ้าบอแบบชวนไปลงลงทุนอะไรที่แบบเลอะเทอะ ผลตอบแทนดีๆแล้วแบบบิ้วอารมณ์อันนี้คุณผมบอกเลยคุณไม่ต้องไปศึกษาเสียเวลาไม่ต้องไปศึกษาเสียเวลาเลย ปล่อยไปเหอะใครอยากรวยให้มันรวยไป นะอะไรที่มันบิ้วอารมณ์มากๆไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปฟังเสียเวลามาฟังหน่อยเสียเวลาฟังสักสองชั่วโมงเพื่อมีสิ่งดีๆกับชีวิตไม่ต้องไปหรอกเชื่อผมหมดเสียเวลา นะครับไม่ต้องไปลงทุนอะไรแบบนั้นเลยนะอย่าเลยนะอืม ข้อที่สามสิบห้าทำพินัยกรรม ส่งต่อทรัพย์สินให้คนที่รักถ้าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ทำอันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก นะครับหัวข้อสุดท้ายละ นะหัวข้อสุดท้ายนี่มีทั้งหมดห้าข้อ นะเขาบอกว่าก่อนใช้บริการทางการเงิน ข้อสามสิบหก ไม่ใช้บริการเพราะสงสารพนักงานหรือถูกล่อด้วยโปรโมชั่นเออนะ เคยไปฝากเงินมีอยู่ช่วงหนึ่งเคยไปฝากเงินแล้วมีเงินเข้าเยอะไปรับเช็คมาหลายแสน เอาเงินฝากปุ๊บพนักงาน teller บอกว่าพี่ช่วยซื้อประกันให้หนูหน่อยแบบออดอ้อนอะไรอย่างงี้นะโอ้โหแบบด้วยความเป็นผู้หญิงออดอ้อนกะว่าจะ ให้ผมซื้อแน่ๆบอกโอ้ช่วยคือผมสาขานั้นผมไปบ่อยไง ไม่ไม่เอา <laughs> บ้าหรือเปล่าเช็คนี่พี่ได้เงินมาพี่ก็ต้องตีออกไปเท่าที่ได้มานี่แหละ ไม่เหลือเอออะไรเงี้ยอย่าไป อย่าไปโดนนะเดี๋ยวผู้จัดการสาขาพี่ช่วยหนูหน่อยพี่มีเงินฝากเยอะพี่ช่วยซื้อนู่นนี่นะคือดูก่อนว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ อ่านะคือจะซื้อช่วยเขาก็ได้แต่ดูว่ามันคุ้มหรือเปล่านะคุ้มหรือเปล่าหรือมันควรจะลงทุนหรือเปล่านะครับ ข้อที่สามสิบเจ็ดทำความเข้าใจเงื่อนไขก่อนตัดสินใจใช้บริการอ่านะก็คือเกี่ยวเนื่องกัน ข้อที่สามสิบแปดรู้ภาระผูกพันทางการเงินและไม่และมั่นใจว่าทำได้ก่อน ตกลงใช้บริการคือคุณต้องรู้ เงื่อนไขต่างๆให้ละเอียดถึงค่อยค่อยทำนะอ่า ข้อที่สามสิบเก้าไม่ตกลงใช้บริการหากทำตามเงื่อนไขในสัญญาไม่ได้อย่าไปทำเด็ดขาด นะข้อสุดท้ายข้อที่สี่สิบใช้บริการกับผู้ให้บริการที่มีหน่วยงานกำกับดูแลเท่านั้นอืมคือถ้าเป็นแบงก์ก็ก็เป็นแบงก์ก็รู้อยู่แล้วเชื่อถือได้แต่แบบพี่เนี่ยอย่าไปซื้อผ่านแบงก์เลยซื้อผ่านผมดีกว่านะเดี๋ยวจะได้นู่นนี่นั่นมากกว่าอะไรเงี้ยอย่าไปเอานะฮะต้องชัวร์นะฮะเพราะว่าคนที่เป็นคนอายุเยอะและมีเงินฝากเยอะๆมันเป็นเป้าหมายของกลุ่มพวกนี้อยู่นะครับนะก็ยี่สิบข้อนะก็ข้อที่อ่ายี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบมามาฝากกันไว้ตามนี้นะครับก็เป็นบทความดีๆจาก magazine ของแบงก์ชาติเขานะครับแปดสิบข้อที่ควรมีถ้าอยาก happy เรื่องเงินนะครับก็วันนี้เป็น อี พี ที่สองนะ เดี๋ยวติดต่อเอ้ยไม่ใช่สิติดตามตอนต่อไปใน อี พี ที่สามและสี่ก็จะจบละผมจะพยายามทำคลิปให้ต่อเนื่องไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ